สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
ครับสวัสดีครับผมชื่อหน่อยท่านกอมครับ
ผมพญเพิงตอดปวดช่องโลกของเผิ่งฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์มันอยู่หม่องใดก็กดไลค์กดแชร์ หมู่จ๋าได้ข่อยหมู่จ๋าได้ว่าเออหม่องหม่องหม่องสิเพิ่น
นั่นละไล่
ไลค์ แชร์กับไปสระแอซอซะ
แชร์ก็แชร์กดเผยแพร่ให้ผู้อื่นเบิ่ง
กระดิ่งมันอยู่หม่องใดบัดคันกระดิ่ง YouTube กระดิ่งกด Subscribe เพิ่นว่านี่
คันเรากด Subscribe กดติดตามแล้วแม่นบ่มันก็สิมีปุ่มกระดิ่งขึ้นมา คันเรากดกดปุ่มกระดิ่งมันก็จั่งสิดังปิ๊งให้เรา รู้นะยามอัปโหลดคลิปใหม่ใหม่ลงไปแหม
ยังอันมื้อนี้มีโอกาสดีพ้ออาจารย์ทิวน้อยนิทานก้อม อันเพิ่นเข้าไปคอมเมนต์ว่าอั่น อิหยังก่อนงัวไล่
เออ
เจ้า
อั่น ผู้ชมเพิ่นเข้าไปเบิ่งแม่นบ่
ครับ
เพิ่นว่าอั่น
เพิ่นว่าอั่น ทำท่าตายมันแม่น อีหลีติ
<laughs>
อยากอยากให้เว้าประสบการณ์ให้ฟัง
โอ้
ไปเฮ็ดหยังจั่งให้งัวไล่ซั้นเดะเดี๋ยวนี้
แบบ โอ้สมัยแต่กี้เป็นเด็กน้อยเนาะ ปิดเทอมช่วง
โอ้ยป่านจนนี้เพิ่นใหญ่เนาะห่ามึงเอ้ย
<laughs> ช่วงเข้า ป. หก นี่ล่ะช่วงเข้า ป. หก นี่เข้า ม. หนึ่ง นี่ล่ะ
อืม
มื้อนั้นไปกับหมู่ ไปเลี้ยงควายนั่นล่ะแต่ว่าปล่อยควายไปก่อนแล้ว
โอ้เป็นเป็นเด็กน้อย
ควายควายผมมันสำบาย
เป็นเด็กน้อยเลี้ยงควาย
แม่น
บ่เคยเลี้ยงอยู่ติมื้อนี้แหม
ว้ายเอ้ยเนาะ
ผมว่ามันเคยแต่ผมเลี้ยงควายแต่น้อยขี่หลังควายเป็นหางก้าน
ผม
บัดเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ผมเลี้ยงควายแต่ว่า ควายผมมันนั่นสำบาย
เอ้าจั่งใดจั่งว่าควายเจ้าสำบาย
สำบายตั่ว
มันขี่ชิงช้า
ปล่อยไป ยามมื้อแลงกลับมาเองฮอดคอกป๊อกพู้นแหล้ว
เดี๋ยวอนุญาตบอกเรื่องกล้วยไปท่านแล้ว
ครับ
ฮะ
เอาเรื่องบักพริกนี่กำลังสุกบ้านหลัง
ข้อยสิลืมบ่เดี๋ยวนี้
อืม
เอาเลยเอามาเอาเลย
<laughs> อย่าอย่าจืดมากินบักพริกอย่าจืดมากินบักพริกโซ่อาจารย์ทิวเออเลี้ยงควายไปควายสำบายปล่อยไปแบบใด
ควายผมสำบายปล่อยไปคนสิไปไสก็ไป ยามมื้อแลงมาก็บ่ค่อยได้ไล่ดอกมันเข้าคอกเอง <laughs> ไปไกลก็ไปก็ไปซื่อซื่อ
ควายเจ้านั่นน่ะ
แม่น
เอาไปเลี้ยงเฮ็ดหยังซั้นคือบ่ปล่อย
ไปนำเขาแหล้ว คันว่าไปเขาสิบ่เบิ่งให้ซั้นแหล้ว
บัดนี้
มันม่วนบรรยากาศเลี้ยงควาย
มีมื้อหนึ่ง ไปเลี้ยง ไปกับหมู่สองสามคนไปนำกันสามคน มื้อนั้นผมก็นุ่งเสื้อกีฬาเดะสีแดงจึ่งครึ่ง บัดนี้ ย่างไปพากันได้งูสิงทีแรกได้งูสิง อั่น เขาก็เลยว่า ได้งูสิงแล้วเอาเมียขายให้ตำรวจก่อนว่าซั้นว่า
อืม
ไปขายตำรวจว่าซั้น
อิหยังคือสิขายตำรวจ
เอางูสิงไปขายตำรวจ
เออ
อื้อ
เพิ่นตำรวจพวกนั้นเพิ่นมักกินนะคือ
ห่าได้เงินว่าซั้น บัดนี้ซุมห่านั่นผัดบ่มาเลยเดะบัดมื้อนั้น เอาตำรวจเมียขาย เอ้ย
<laughs> ตำรวจ
เอางูสิงเมียขายตำรวจแล้วบ่มาเลยแหม ให้ผมมาผู้เดียวเนาะมื้อนั้น
เออ
นากับบ้านก็ห่างกันอยู่เดะประมาณสามกิโล
โอ้
เออย่างซุมื้อเลยก็ย่างนี่ จากบ้านมานา นามาบ้านซุมื้อ
ออกกำลังกายพร้อมตัวนี้
บัดนี้ย่างมา พอซุมนั้นเอางูกลับมาขายงูสิงแล้ว
เออ
เอางูสิงมาขายตำรวจแล้ว
เออ
ผมย่างมาผู้เดียวนุ่งเสื้อกีฬาสีแดง
เออ
พายถุงย่ามหนังสติ๊กเดะ บาดก็ย่างมามาพ้อ อั่น งัวสามแม่ลูกมันย่างมันเล็มหญ้าอยู่หน้าเถียง
อ๋อ
หน้าเถียง เถียงผู้ใดบุ เอ้ย เถียงยายแปร ก็ระยะทาง ระยะห่างจากผมนี่ก็ประมาณสามสิบสี่สิบเมตรได้
งัวกับคนน่ะ
อืม
แม่นความห่าง
เออเออ
งัวแม่ลูกอ่อนเนาะ ตัวลูกหนึ่งตัวหนึ่งลูกอ่อน ตัวหนึ่งมันลูกมันใหญ่แล้วตัวนั้น
เอองัวแม่งัวงัวแม่ลูกอ่อน
ย่าง งัวแม่ลูกอ่อน ลูกมันมาตื่นผมบัดนี้ผมย่างไป ลูกมันเล็มหญ้าอยู่
อืม
ตื่นผมเฮ็ดหน้าจั่งซี้ล่ะ ฮะว่าซั้น มันตื่นแล้วก็มันก็แล่นทำท่าแล่นแหม
เออ
บัดนี้แม่มันเล็มหญ้าอยู่ติ งวกหน้าขึ้นมาเหลียวมาเห็นผมเนาะ
เสีย
ทั่งดังปื๊ดปื๊ดบัดหนึ่งตีนขวดขี้ดินพรวดโลด
โอ้มันเป็นซั่น
มันแล่นใส่ผมเลยเนาะ
โอ้มันศูนย์นี่นี่เนาะแม่นบ่
มันมันห่วงลูกมัน
ผมนี่ขนาดมีหนังสติ๊กนี่คิดบ่ออกเลย แทนที่สิยิงเว้ย
ทีมเชียงกันที่แล่เล่นมา
แล่นเลยแหล้วหันหลังแล่นเนาะ ผมก็แล่นสุดขีด แล่น
โอ้ย
ทันพอคราวบัดนี้
อยาก อยากเห็นเนาะ
ได้ยินแต่เสียงตีนตบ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 มานำก้น
งัวนั่นน่ะ
มันสิฮอดผมแล้ว ผมก็เงยงวกไป
โอ้
มันก็ฮอดตัวผมพอดีมันเงี่ยงเขาเตรียมตัวสิงัดผมให้ฟงแล้ว
โอ้
ผมก็เลยตั้งสติผมกำเขาเลย
โอ้ โอ้
กำเขา
ย กำเขางัวน่ะ
กำเลย กำมันก็ซาด
จึ๊บ
ปุ้ม ผมขาหลังผมเตะกันแท้งะล้มทวนลงเลย
อ่า
มันมันบ่ซาดทางหน้านี่ซาดปุ๊บ
มันดุ
มันเดือ
เออมันเดือคันคันมันซิดนี่
ผมผมล้มมา มันซาดจั่งซี้แม่นบ่
เออ
ผมกระเด็นมาฝั่งทางนี้ เด็นออกทางขวา
เออเออเด็ด
ผมก็ล้มพาดคันแท
อ่า
มันก็สูนบักอย่างสุดขีดเลย มันสูนแรงมันก็ทั่งดังปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด
อ่า
ทั่งดำอะผมก็นิ่งว่ะทำท่าตายเลย <laughs> บ่มีแนวสิต่อสู้กับมันแล้วทำท่าตายเลย
เออ เออ
นอนเลย
สู้ตายแล้วมันเท่านี้
บ่นิ่งบ่ดิ้น มันก็ ทางดังดมดมดมสูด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  ดมไปดมมา ว่านผมตายเลยเลีย
อืม
เลียเลียมาตั้งแต่ฝ่าตีนดิ
โอ้
เลียไล่ไล่มาตอนนั้นผมก็เหี่ยแตกเนาะก็สิเข้มเติบอยู่ <laughs> เลียมาตั้งแต่ขา
เออ
ขาไหล่ขาเลียจนร้อนคักๆแน่ๆอีหลีนี่
อืม
มันสิเลียเพื่อหยังเอา
มันนัวเดะมันแซ่บ
โอ้
สายนำนำหนทางเนาะช่วงนั้นก็เวลาก็ประมาณ เก้าโมงเช้า
โอ้ยามมื้อเช้าตินี่
เออยังเช้าอยู่ ผมได้ยินเสียงหมากกะแล่งควายดังโป้งเหล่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 งมาระยะไกลเติบ
ขณะที่นอนอยู่แม่นบ่นี่
ฝูฝูงฝูงงัวแม่นเอ้อฝูงควายย่างมา คนมาแหมคนเหลียวเห็นกูแหน่แม่ ปรากฏว่ามาแต่ควายบ่มีคนจักคน ไงทวนทวนไปโอ้ยห่ามึงเอ้ยคันบ่มีผู้มาช่วยกูเนาะว่ะ
มันยังบ่ทันหนีเนาะง้อตัวนี้
งัว
บ่หนี
โอ้
ในใจผมคิดว่าตายแท้มื้อนี้ตายคักคักตายแน่แน่ล่ะ
ถ้ามันสึกเนาะ
โอ้คิดว่าตายแล้วมันเถาะ
เออคือว่าตายมื้อนี้ล่ะกูคือซั่นว่า ก็บ่คิดอิ ก็บ่คิดหยังคิดว่าแต่ว่าสิตายมันก็เลียเลียเลียไล่มาเลียฮอดหำ
เออ ป้า
<laughs> งัวแม่ขนาดแท้
งัวแม่ติ
<laughs> เลียฮอดโพนเนาะนักขี้เดียม
เออ
หม้องมันคักนี่ติเลียมันขี้ตะแล้เลียฮอดคอเนาะเลียคอนี่โอ๊ยเกือบอดดิ้นบ่ได้
โอ้ เจ้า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 ตีงบ่ตอนนั้น
บ่จริง อดบักอย่างอดเลย เลียฮอดหน้าฮอดปาก
อื
นี่เลียปากเลียหัวนำหัวนี่หัวนี่เลียจนผมนี่เปลี่ยนอยู่จั่งซี้เลย
ม เออ
มันมันเค็มเลียหัวเลียโดน
โอ้
คอก็เลียโดนคือกัน
เจ้าหันใจบ่ตอนนั้นกัดหรือว่ากั้นไว้ยาม
ที่แรกก็หันใจอยู่พอมันเข้ามาใกล้ใกล้บ่หัน
โอ
กลั้นสุดขีดพยายามคิดว่าเกือบแม่น
้
เกือบแม่น
ขี้แตก
กลั้นบ่ได้แล้วนะเพราะว่ามันเลียโดนแล้วอะก็เบิดใจผมพอดีผมก็เริ่มหันใจออกมาหันใจเข้าบักค่อยค่อยหันใจ ย้านมันถูกกลิ่นหันใจบ่แม่นหยังดอก
ป๊าด
อือ
ประสบการณ์นะ
ประสบการณ์เขาเอิ้นประสบการณ์เฉียดตาย
บัดนี้ มันเลียคักคักแล้ว
เออ
เลียคักคักแล้วบัดนี้ มันย่างมันอยู่ขวมขวมผมอยู่เนาะ
มันยืนกวมแม่นบ่นี่
ขาหลังเออขาหน้ามันอยู่ที่แรกมันอยู่พู้นขาขาหน้าสองขามันอยู่เลาะตีนผม
เหยียบซะเนาะติ
บัดนี้ มันก็ย่างมา เวิมมาขาหน้าเหยียบเข้านี่เนาะ
อืม เขาเขาซ่องขี้ตะแลพอดี
เข้าช่องขี้ตะแร้พอดีเลยขาหน้ามันย่างเหยียบเหยียบแขนเนาะ
เดี๋ยวมันเหยียบแขนมันบ่ อืม
บัดนี้ มันก็ย่างขวมไปแม่งเอ้ยขาหน้าไปแล้วยังขาหลังเอิ้น <laughs> ใส่สิ้นตัวน้อยกูซะเนาะ <laughs> ปรากฏว่า ขาหลังเหยียบรอยเก่าขาหน้าตึบโลดโอ๊ย
ครับ <laughs>
รอยเก่าเลยแหม
เออ
ย่างข้ามไปเวินโลดโอ้โล่งไปหลายเติบเดะมันย่างข้ามไปแล้วแต่ว่าในใจไปไกลไกลก่อนไปไกลไกลก่อน
แงกแงกบ่
ตอนนั้นผมเสียขวัญอย่างแรงเลยแบบย้านสุดขีดเลย
โอ้ยบ่ว่าแล้วเนาะ เอ้ย
ก็สิแม่นความดันขึ้นสูงแต่ว่าไข้นี่พองัวย่างออกไปประมาณประมาณเกือบร้อยเมตรแล้ว
อืม
ผมก็ลุกขึ้นแล่นขึ้นแล่นโดดขึ้นเทิงเถียงนั่นเถียงนั้นเถียงต่ำต่ำ
อืม
ไปกินน้ำยังยังนำมาอีกอยู่
งัวนั่นน่ะ
ผมก็บ่ไปไสเหี่ยแตกผมก็เหี่ยแตกเหี่ยแตกเมื่อยก็เมื่อยกำลังหลายหลายนี่เบิดเลยอ่อนเปลี้ยเพลียแรงลงเลยแหม
อ๋อ มันก็เบิดพลังงานเลยแม่นบ่
แล้วก็ไข้ขึ้นทันทีเลยตอนนั้นเลย
อืมแสดงว่ามันสิเกิดจาก
อืม
ความกดดันภายในเนาะแล้วก็รุ่น
อืม
สุดยอดย่าง อั่น ทุรนทุรายบ่ก็บ่ก็บ่แม่นเอิ้นว่าทุรนทุรายย่างทุลักทุเลไป
เขาเอิ้นหยัง ระหกระเหิน
ไปฮอดนาอื้อระหกระเหินไป
คนก็บ่
ไห้บ่เจ้าไห้บ่นี่
บ่ให้
<coughs> คนก็บ่ออกมาจักคน
แต่ว่ามันย้านอย่างแรง
ฮะ
อื้อ
คนก็บ่ออกมาจักคนมื้อนั้น
มีบ่มีหมาจักตัว
<laughs> ป๊าดปานนั้นติทิวเจ้าประสบการณ์หยังมาโพดมาโพแท้ข้อยเกิดมาข้อยยังบ่เคยพ้อแบบนี้เทื่อเดะ
ไปฮอดนามันไข้ ไข้ปรากฏว่าไข้อย่างแรงไข้เป็นอาทิตย์เดะ
อืม
ไข้เป็น
ไข้เป็นอาทิตย์พู้นติเดี๋ยวนี้
ไข้เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์พู้นล่ะ
โอ้มันก็สิแห้งเนาะเจ็บขี้เนาะ
จนผู้เฒ่ามาเสียขวัญเนาะมามาสอนขวัญผู้เฒ่าเขาเจ้าว่ามันมันเสียขวัญตั่วซั้นต้องไปสอนขวัญซั้นมึงถูกงัวไล่อยู่หม้องใดมึงไปหาสอนเลย
สอนโอ้ อืม
อั่น
เจ้ามาเว้าสู่ไผฟังบ่
มึงบอกว่าเจ้าไปเบิ่งโลดแม่ใหญ่ซั้น
อืม
ฮะ
บอกผู้เฒ่า
เขาเจ้ามาเบิ่งอันเขาเจ้าอันเจ้าเว้าสู่คนฟังว่านี่
โอ๊ยเว้าหลายคนแล้วเดะนี่
เขาเจ้าบ่ผูกแขนบ่ผูกแขนเอาขวัญ
ผูกแขนแล้วเขาเจ้าไปสอนสอนขวัญตั่ว
โอ้ ย
เจ้าไปสอนขวัญเลยบอกว่าก้อนขี้หินนั่นตอนข้อยล้มลงขี้หินเหี่ยกองอยู่คันแทไปเบิ่งเลย
อืม
กองกองอยู่คันแทนั่นล่ะไปเบิ่งโลด
ประสบการณ์เฉียดตายของอาจารย์ทิวน้อยนิทานก้อมบ่อยากเห็นตอนเจ้าแล่นเนาะผู้น้อยๆแล่นมาคือสิมักหักมักหักมักหัก
<laughs> โอ้
ก้นคือสิม่วนมันแก่งแม่งแก่งแม่งแก่งไปวะ
เที่ยนั้นล่ะจำบ่มีลืมเลย
เจ้าสิคิดว่าในในใจเจ้าตอนแล่นคิดว่าสิพ้นบ่
จำ ก็คิดว่ามันบ่พ้นล่ะแต่ว่าจั่งใดจั่ง
กกไม้อิหยังก็บ่มีติอยู่แถวนั้น
มีบ่มี
โอ้คันมีกกไม้พอได้เวียนแหน่เนาะ
มีอยู่แต่ว่ามันบ่ถึบ่ถึงบ่ทัน
มัน มันสิตั้งตั้งใจตั้งสติบ่ได้เด้อคนเราสิตัดสินปัญหาแนวใด
คันมีต้นไม้อาจสิตาย
ฮะ
เพราะว่าสิไปคุ้มขึ้นต้นไม้นะ
<laughs>
มีแต่ต้นใหญ่ใหญ่อยู่หั้น
เออมีต้นไม้มันสิใส่
คันแม่นยิงคันแม่น
ก็สิแล่น
ก่อน
เอายางยางสติ๊กยิง
ก็สิแล่นก็สิแล่นอ้อมหน้าอ้อมหลังอยู่หั้นแหล้วตั่ว
คันแม่นเอายางสติ๊กยิงเจ้าว่ามันสิไล่บ่
ขี้ร้ายมันก็ต้องสะดุ้งแหน่ล่ะ
เออ ความหวงเนาะความรัก
อืม
นี่ความรักความหวง
วง
จาก
วงลูก
หวงลูกคือหัวอกผู้เป็นแม่เนาะบ่ว่าคนบ่ว่าสัตว์เนาะรักสู่คู่สู่คนนี่คือประสบการณ์ของอาจารย์ทิวน้อยนิทานก้อมขอบคุณหลายๆเด้ออาจารย์ที่มาเว้าสู่ฟังช่องโลกของเผิ่งและก็ช่องทิวน้อยนิทาน
อืม ครับผม ทิวช่องทิวน้อยนิทานก้อมครับ
นิทานก้อม กด ซับสไครบ์กด
ช่องคอยคอยช่องคอยแน่
เฮ้ยช่องหยัง
เอาไฟเอาเอาต่อไฟอันนิสัยไหม
อบตไป นิสัย
เอาเงาหน้ามาเบิ่งดูมีแต่เสียงเขาจะยังเขาเจ้าบ่เชื่อเออเออ
โอ้ยเนาะ อบตไฟนิสัยด้วยครับเด้อ
ช่อง ไฟ นิสัยครับ
ช่องอบตไฟนิสัย
คลิป
นิสัยดีบ่
ดี
<laughs> บ่บู
<laughs>
นี่คือคลิปประสบการณ์ชีวิตของอาจารย์ทิวน้อยนิทานก้อมบ่คิดว่าคนตัวน้อยๆสิมีประสบการณ์ใหญ่เฉียดตาย
เออ คน คนสวยหน่อยคือเฉียดเขาเอิ้นหน้าเฉียดหน้าที่เฉียดตาย
ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่มาเบิ่งโอกาสนี้คลิปนี้พอไว้ส่ำนี้ซะก่อนคลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงร่างกายสมบูรณ์มีเงินมีทอง
ครับสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
ครับ
ับ